K2นี่ไงข้างหน้าเอาไม่ได้
ว้าว Dream world
นี่ไงซองนี้เลย
เป็นไรเซฟ
เปล่าเปล่าเปล่า ชอบ react พี่จริงๆเลย
ช่องมันแคบไปปะวะ
เอางั้นไปซองหน้าต่อตรงเลย
ช่องมันแคบ
แล้วนอร์เวย์มีปะ ดิแบบ Dream world เดี๋ยวเนี้ย ดิสนีย์อะไรเงี้ยมี
เดี๋ยว
ที่นอร์เวย์
ไหม
ไปสุดท้ายเลยก็ได้นั่น
มีแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เท่านี้
หรอแล้วอ๋อพี่เคยไปแล้วที่นอร์เวย์
เดินไกลหน่อย
ใช่
แต่ที่จอด
ฉันเล่นทุกเครื่องแน่นอนถ้ามีใครเล่นด้วยนะ
กว้าง
ผมมากับเพื่อนๆครับ
ซิลิก้า
เดี๋ยวไนท์กับเมตามมานะครับผมขอบคุณ subscribe ด้วยครับนิโน่ Appreciate that brother
อื ม
that brother
แล้วคนต่างชาติดูเหรอ
อ่ะเดบรา brother
<laughs>
จอเรียบร้อย
บาย
ป่ะ
ชิดดูเหรอ
นี่ฉัน stream มากี่ชั่วโมงแล้ววันหนึ่งดูนะ
เตรียมร้อน
มันบอกไหม
43 นาที
43 นาที เ
ใช่ครับ
ได้ไหม
พราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันเริ่มขึ้นชั่วโมงหนึ่งเงี้ยอาจต้องใช้ที่ชาร์จแบต
เดี๋ยวผมดูให้
เออได้ เดี๋ยวถือให้พี่ Pmuen ก็หลั่นล้าได้เลย
เอ้ยฉันออกฝั่งนู้น
เออ
เอ้ยแกไม่เอาไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรเหรอ
นิดหน่อยปะ
ไม่มี
นายโยตรงมาแล้ว
ไม่ได้มาค้างคืน
ครับผม โอ้ย
<laughs> อะไร ลืมอะไรเปล่า
ไม่ลืมเลย เฮ้ยมีเพลงด้วยเหรอ
อ๋อก็แบบฝากกูแต่แม่งร้อนที่ผายเลยว่ะ
เอ้ามันก็เป็นธีมไง ร้อนดิ พี่ดื้อตื่นเต้นนะ
ละล้าละล้า
ดีนะตอนนี้ไม่มีคนด้วย
แต่เด็กนักเรียนน่าจะเยอะนะดูเด็กรถ
ใช่มีทัวร์นักเรียน
ร้อนโคตร นี่ขนาดไม่มีแดดเนี่ย
เออ
เห็นแล้วนึกถึงสมัยตอนเรียนมัธยมต้นเลยอะแบบมาทัวร์อย่างนี้เหมือนกันเลย
เออ
เอาละครับตอนนี้เราจะไป Dream world ไม่รู้ว่ามันจะเราจะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะ
อืมอืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ่ายได้
รอดูถ้าเกิดเขาแบบว่ามียาม
แต่มันจะเป็นบางพื้นที่ที่ถ่ายไม่ได้
มี ซีจ่ายมาแบบนี้ก็
เออ
รู้เรื่อง
แต่ร้อนมากเลย
นี่ครับพี่เอคนขับรถ
ครับเลยครับฮะคนขับรถเหรอ
มา
มีโปรเจกต์ไง
รับมาส่ง
อืม
อันนี้ นลิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมรู้จักแล้วแล้วก็เซฟนะ
อืม
ที่ถ่ายถือกล้องเดี๋ยวเราไปเจอกับโดนัทก่อนแต่ว่า ผมไม่มีเบอร์น้องติดต่อซึ่งมันอยู่ในเครื่องนี้
เออเขาบอกว่าถึงแล้วน่าจะรออยู่ข้างหน้านู้นแหละ
ได้ไหม
ปะ เออ
ไปไหนกันนะ
ล็อกแล้วล็อก จอดเบี้ยวด้วยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
โหหลายหลายคันเลยอะมาเยอะมาก
แสดงว่ามีคนเล่นเยอะอยู่นะ
แต่คิดว่าเข้าไปน่าจะมีแต่นักเรียน
แล้วก็เพราะมันไม่ใช่วันหยุดไงน่าจะมีแต่นักเรียนแหละ
เออ มีแต่เด็กเลยแหละ
เฮ้ยอารมณ์เหมือนแบบว่าตอน ฉันไม่เคยมาแบบนี้นะแบบทัศนศึกษาแบบนี้แต่ว่าเด็กที่อยู่ในกรุงเทพอาจจะมา Dream world บ่อยแบบมาทัศนศึกษา
แต่นักเรียนผมก็ไม่เคยมานะ Dream world อ่ะใช่แต่ส่วนมากจะไปที่อื่นเป็นสวนสัตว์มากกว่า
แต่ราคาประมาณ699วะที่แกบอก
อืม600
ชัวร์ไหมเนี่ย
699
แกมีตังค์ในบัญชีอะไรจ่ายฉันก่อนเดี๋ยวฉันโอนให้ได้ปะ699เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องนี้ไงที่เก็บปิดซิม
อ่าอ่าได้
แล้วค่าน้ำมันกูเก็บที่ใครเนี่ย
เออ
ไม่ได้กี่มาโจเซฟ
นี่ไง คนชวนนี่ไงพี่หมื่นไง้
โอ ยมึงอะเป็นคนบอกว่ามา
จ่ายเลย
Dream world เลย แล้วเนี่ยก็ช่วยกันให้ช่วยพี่เอ
อืม
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ได้ไม่ไม่คิดไม่
ฮัลโหลถึงแล้วครับ Dream world ครับผมถึง
<laughs> ไม่คิด
ดีแล้วพี่ที่ไม่คิด
ถึง Dream world แล้วครับ
จะได้แบบว่าเที่ยวอย่างสนุกสบาย
<laughs> เที่ยวอย่างสนุกสบายด้วยนะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ
เออ
เออมีป่าคอยช่วย
ตีมันอยู่
แดดมันไม่ได้
ไม่มีแดดเลยแต่โคตรร้อนเลย
เอ้ยมีคนบอกว่า เออ มีคนบอกว่าสักพักนะพี่ก็จะปล่อยให้พวกเราอยู่ที่เนี่ยแล้วพี่ก็กลับบ้าน
<laughs> เออก็เดี๋ยวทิ้งให้พี่ Pmuen เล่นไปก่อนไงแล้วเดี๋ยวพวกผมก็กลับก่อน
Dream world ครับผม
ถ่ายรูปหน่อยไหมนี่ Dream world พี่หมื่น
ถ่ายถ่ายถ่าย
เอาซีนหน่อย
ตอนเด็กเขาต้องแบบ
มีแกมีโทรศัพท์ไหมล่ะ
หมายถึงให้ผมถ่ายรูปให้เหรอ
เซลฟี่ไหมล่ะ
แต่อันนี้ผมไม่ชัดแต่ในกล้องได้นะ
เฮ้ย แต่ว่าแม่งร้อนจริง
ร้อนมันร้อนมันไม่มีแดดแต่มันร้อนมากเลย
ประเทศไทยอย่างเงี้ยแหละ
เอาเลยปะเดี๋ยวผมถ่ายให้ไหม หรือว่าไง
โดนัทอยู่ไหนวะเนี่ย
เออหาน้องก่อนไหมน้อง <laughs> น้องพี่อะ
เออ
แต่เขาบอกถึงแล้วใช่ไหม
น้องอะไรอะ
เขาบอกถึงแล้วนะ
บอกมาทางเข้าดิ อยู่ตรงทางเข้าอ่ะ
เขาอยู่รออยู่ตรงนี้เปล่า
เออ
เขาอยู่ตรงนี้ในร่มๆอ่ะเขารออยู่ตรงนี้เปล่า นู่นเปล่า
ใช่ไหมอ่ะพี่หมื่น นั่นน่ะเสื้อขาวอ่ะ
อ๋อนี่เราซื้อ
แล้วยืนตรงนี้รอได้นะ ยืนตรงนี้รอแล้วก็
นี่ไง บัตรรวมเครื่องเล่น600เออไม่ใช่699 600ผ่านประตูแล้วก็อะไรอ่ะ
มันมีโปร
อ๋อ เล่นได้ร้านเล่นได้ทุกเครื่องเลยแต่เล่นได้รอบเดียว
อ่ะก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่มีซ้ำอยู่แล้ว
อย่างละรอบเออแต่ก็เราก็เล่นไม่ซ้ำอยู่แล้ว
มันเท่าไหร่ 600 บาทเหรอ
600เออใช่
อ๋อลองถามน้องน้องซื้อตั๋วอะไร
ลองเออลองถามน้องดีน้องเขารู้ปะ
น้องมีตังค์ไหมครับ
<laughs>
ต้องรอก่อนใช่ไหมหมายถึงว่ารอเพื่อน
นี่มานี้นี่เปล่า
ไม่
รอเพื่อนสาวพี่หมื่นก่อนนี่เปล่านี่เปล่าแท็กซี่สีแดงเนี่ย
เออคันแท็กซี่นั่นเปล่า
แท็กซี่สีแดงน่าจะใช่ป่ะ
แพงมากใช่ไหมแพงแพงเหรอ
ใช่
ไม่รู้ดิ
600
เฮ้ยแต่ว่าถ้า
อันนี้ถ้าเป็น rate คนไทย
มันไม่ใช่แบบมาทุกวันอะ
ใช่ใช่
เออ
อืม
คือถ้าจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงก็คือไปดิสประมาณดิสนีย์แลนด์ได้เลยปะ ใช่
ดิสนีย์แลนด์ที่นี่ก็มี
ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าพี่พูดไง
ไม่มี
ไม่ไปถึงต่างประเทศดิ
นั่นหรือเปล่าวะแท็กซี่
นั่นแหละที่ผมถามอะแท็กซี่สีชมพูอะ
น่าจะใช่ปะ เฮ้ยแต่คนเยอะ
ถ้า700 700ทำมีอะไรบ้างอะ
700เหรอ
700หมายถึงว่ามันต่างกัน100 เดียว700ได้เล่นอะไรเพิ่ม
700 คือซ้ำรอบได้อะ
ตามรอบได้
อุ้ยแต่เพิ่มอีก100ตามรอบเหรอ
จะเล่นกี่รอบก็ได้
ไม่ก็ อันเดียวรอบเดียวก็พอแล้วป่ะ
เออเราคงไม่แบบ
ก็แล้วแต่พี่แต่เครื่องเล่นมันก็เยอะนะ
ไม่แต่700อ่ะซ้ำได้แต่เขาก็จะมีเขียนเฉพาะเอเลี่ยนปราสาทผีสิงรถ
อ๋อไม่ได้ทุกอัน
บัมอะไรได้รอบ
ไม่ได้ทุก
อ๋อไม่ได้จาน
เดียว
มันแยกไหนปะเมืองหิมะอะไรเงี้ย
เออ
แต่ถ้า1,000ได้ไอ้นี่เลยนะเล่นได้ทุกเครื่องไม่จำกัดรอบ
โดนัทมีเน็ตหรือเปล่าวะเนี่ย
แล้วก็น่าจะเข้าพวก
นี่ปะน่ะใช่ป่ะเว้ยแต่เขามาสองคน
เมืองหิมะได้
ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ เอาละอาจจะต้องปิด stream เพื่อฉันต้องไปคุยกับ
<laughs>
น้องโดนัท
เออต้องหากันเจอก่อนเดี๋ยวเขาจะรีบใหม่
โอเคงั้นเดี๋ยวผมมาใหม่คลิปholding watching นะครับผม
นู่นหรือเปล่าไม่ใช่
แต่เขาบอกถึงแล้วนะ
ไม่เขาลงข้างหน้าหรือเปล่าลงข้างหน้านู้นอ่ะ
ที่เขาทักมา
หรอเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราโทรไปปะเราปิด
เออ
เออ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 โอเค
stream ก่อน